แบบมันทำให้คนดูอย่างเราอินหนักมากถึงขั้นบีบิวร้องไห้ในฉากของอัลเฟรดและบรูซเวนเอาแค่นี้เลย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ ใช่ไหม เจ้าแคทวูแมน เจ้าแคทวูแมนที่เป็นแบทแมว <laughs> เอ๊ะ เป็นแบทแมวแล้วไฮแบทแมว โอเค โอเค ไปไปไปก็วันนี้นะคะบีบิวก็จะมารีวิวกับ The Batman นั่นเอง เย้ ใช่ค่ะ ดิฉันไปดูในรอบ The Batman Premiere นั่นเองนะคะ กับทาง Warner Bros. นะคะ ซึ่งขอขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ทางค่ายใจดีกับบีบิวมาโดยตลอดค่ะ ก็เชิญให้บีบิวนะคะ ไปดูหนังเรื่องนี้ที่ฉายครั้งแรกในประเทศไทยนั่นเอง เย้ จะขอพูดตามตรงเลยว่า การรีวิวในครั้งนี้ไม่มีความเป็นกลางใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ <laughs> คือขอบอกก่อนนะอะขอสารภาพตามตรงเลยว่าซูเปอร์ฮีโร่ในดวงใจของบีบิวตัวแรกที่ดูครั้งแรกแล้วรักเลยตั้งแต่เด็กๆก็คือ Batman นั่นเองค่ะ ซึ่ง Batman ภาคแรกที่บีบิวดูนะคะ ก็คือ Batman and Robin นะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นั่นเอง ซึ่งดูได้ยังไงไม่ไม่ขอบอกแล้วกัน เพราะว่าที่บ้านเป็นคนชวนดูนะคะ ดูตั้งแต่เด็กเลยก็เลยรู้สึกแบบเราชอบซูเปอร์ฮีโร่ตัวนี้จังเลย เพราะว่ามันเป็นคนรวยที่ออกมาช่วยผู้คนจริงๆ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนใด ๆ นะคะ ซึ่งตอนนั้นก็มี โอ๊ยมันมีเยอะมาก มันมีทั้งโรบิน มี The Free Doctor Freeze บ้างแล้วก็มี Poison Ivy ด้วยคือแบบ โอ๊ยหลากมาก ตัวร้ายคือหลากเวอร์ ก็แบบชอบไปเลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมาเป็นยุคของเอ่อ Dark Knight Trilogy ที่คุณพ่อ christopher nolan นะคะ ได้สร้างเอาไว้นะคะ นั่นคือเอ่อ Batman Begins Batman Dark Knight แล้วก็ The Dark Knight Rises เนาะซึ่งบีบิวชอบ The Dark Knight มาก คือยกให้ขึ้นหิ้งเป็นอันดับหนึ่งในใจแทน Batman and Robin ไปแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กล้าพูดว่า <laughs> The Batman ขึ้นเป็นอันดับที่สองรองจาก The Dark Knight นั่นเองนะคะ ชอบมากๆจริงๆ คือจะบอกว่า Batman ภาคนี้นะคะ เรื่องย่อเนี่ยขอเข้าเลยละกันเข้ามาแบบดื้อๆนี่แหละ มีอยู่ว่าบรูซเวนนะคะ หรือ Batman ในเวอร์ชั่นของ ผู้ชายในดวงใจของเรานะคะ นั่นก็คือ robert pattinson เนี่ย ก็ก้าวเข้าสู่การเป็น Batman ที่ปกปักคุ้มครองก็อตแทมเนี่ยเข้าสู่ปีที่สองนั่นเองค่ะ บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความแค้นในใจ ของเขาความเหงาความโดดเดี่ยวนะคะ ที่ทำให้เขาเนี่ยกลายมาเป็นแบทแมนที่ปกครองกอตแทมในช่วงนี้นะคะ แล้วก็ได้เป็นเอ่อเรียกว่าซูเปอร์ฮีโร่ที่เก่งกาจในด้านของการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมาช่วยผู้หมวดนะคะ เจมส์กอร์ดอนไขคดีที่ riddler เนี่ยได้ทิ้งปมปริศนาเอาไว้ว่า no more lies เลิกโกหกได้แล้ว และเขาก็เล็ง target เป้าหมายเนี่ยก็คือเป็นแบบพนักงานระดับแนวหน้า <laughs> พนักงาน เป็นพนักงานของรัฐระดับแนวหน้าของเมืองกอตแทมนั่นเองนะคะ ซึ่งปริศนาเหล่านี้ที่เขาทิ้งไว้ no more lies unmask เออเผยความจริงออกมาต่างๆใดๆเนี่ย มันจะนำเขาโยงเข้าไปสู่เกี่ยวกับปมปริศนาอะไรบ้าง แล้วการกำเนิดตระกูลเวนเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับ The Batman ก็ให้ทุกคนนะคะไปติดตามรับชม The Batman นะคะ เข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันนี้แล้วนะคะ ทุกโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ ก็ไปติดตามกันได้ หวังว่าหนังเรื่องนี้จะทำรายได้ขึ้นทะยานไปสู่อีกสองภาคสามภาคนะคะ ซึ่งจริงๆเขามีโครงการขึ้นไว้แล้วว่าจะมีทั้งหมดสามภาคด้วยกันอ่ะเมื่อเราได้เปิดเผยความในใจไปแล้วว่าอันนี้จะไม่เป็นกลาง และ จะเป็นสิ่งที่ฉันจะอวยแบทแมนได้ถึงที่สุดถึงที่สุดนั้นมีอะไรบ้างมาชมกันเลยค่ะ ก็ในส่วนของบีบิวนะคะ จริงๆอ่ะเราอยากให้ทุกคนอ่ะอย่าคาดหวังว่ามันจะต้องเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่เหมือนเรื่องก่อนๆของ ดี ซี ที่ผ่านมา มันไม่ได้สดใส มันไม่ได้เต็มไปด้วยความตลกโปกฮาหรือแอคชั่นจ๋าๆเกินมนุษย์เลย เรื่องนี้ Matt Reeves ทำได้ดีมากๆ เขานำเอ่อ The Batman ซูเปอร์ฮีโร่ของเราที่เรามักจะจดจำเขาว่าเขาอะคือซูเปอร์ฮีโร่ที่รวย
I'm rich.
ทิ้งมันออกไปเลยค่ะ เพราะอันนี้เขาจะนำเสนอของความเป็นมนุษย์มากที่สุด ซึ่ง The Batman เนี่ย ในภาคเนี้ย มันจะเต็มไปด้วยความแค้น ความเศร้า ความโดดเดี่ยว ที่มันกัดกร่อนในใจเขาทำให้ไอ้สิ่งพวกนี้มันผลักดันเขาให้เขาเป็นแบทแมนขึ้นมาปกป้องเมืองกอตแทมนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันประกอบคือหนังองค์ประกอบมันแบบมันเลิศแต่เธอฉันจะอธิบายยังไงดีวะ มันมีความเป็นฟิล์มนัว ซึ่งเขาอะตั้งใจถ่ายให้มันดำ ให้มันสะท้อนถึงแบบความดำมืดของเมืองกอตแทม ความสกปรกโสมมของการคอร์รัปชันของนักการเมืองต่างๆ ซึ่งหนัง The Batman เรื่องเนี้ยมันไม่ได้ร่าเริงเลยเว้ย มันไม่ได้แบบดูง่ายขนาดนั้นน่ะ คือมันจะเต็มไปด้วยความเครียด ความเข้มข้น เข้มเข้มข้น ความเข้มข้นมากกว่าในการสืบไขคดีปริศนาที่ riddler ทิ้งไว้ให้ แบทแมนให้ไขไปเรื่อยๆ ตามคุกกี้ทีละชิ้น จิ๊กซอว์ประกอบนั่นประกอบนี่ ตามไปสืบเรื่อยๆ มันจะมีจังหวะที่แบทแมนเองก็เข้าตาจนเป็นเหมือนกัน ซึ่งจะบอกเลยนะว่าแบทแมนภาคนี้มันไม่ได้เก่งกล้าสามารถอะไรเหมือนทุกๆภาคที่เราดูมาเลยเว้ยทุกคน มันจะเป็นแบทแมนที่ยังมีลูกล่อลูกชนที่อาจจะยังไม่ทันกับตัวร้ายในเรื่อง ขนาดนั้นน่ะ เออ เราจะมองเห็นถึงความเติบโตที่ The Batman ภาคนี้มัน ค่อยๆก้าวเข้ามา ซึ่งในขนาดสองปีที่เขาเป็นแบทแมนอ่ะ เขายังมีคำถามในใจอยู่ว่าที่มาของตระกูลเวนอ่ะ ของเขามันเป็นยังไง ทำไมเขาถึงโชคร้ายขนาดนี้ที่แบบต้องเป็นเด็กกำพร้า พ่อแม่ต้องถูกยิง มันถูกยิงเพราะอะไร ถูกยิงเพราะว่าความจนของกอตแทมเหรอ หรือหรือแบบความที่แบบมันมีโจรขโมยเยอะมากมาย จนทำให้เขาต้อง ถูกพรากพ่อพรากแม่ออกไป จนทำให้เขาต้องแบบ กำพร้าเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยว โดยมีอัลเฟรดที่เป็นพ่อบ้านของเขาอะ คอยดูแลแทนความเป็นพ่อ คอยสอนนั่นนี่ให้ ทำให้เขาไม่มีปมในใจ เขาเลยอยากแก้ปมตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบ เรื่องมันจะเล่าประมาณนี้เลยเว้ย มันจะมีทั้งแบบเฮ้ยความเศร้าหมองในใจปมต่างๆ หรือแม้กระทั่งความที่บรูซเวนอะไม่เอาอะไรเลยเว้ย คล้ายๆกับไอ้ The Dark Knight Rises ที่แบบไม่เอาอะไรแล้วพอแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆอะมันค่อนข้างที่จะต่างกันโดยสิ้นเชิง ที่รีวิวบอกคืออันเนี้ยมันโดดเดี่ยวจริงๆเว้ย ไม่เอาสมบัติอะไรเลย ไม่แม้กระทั่งเข้าไปบริหาร Wayne Enterprise อะไรก็แล้วแต่ คือไม่เอาเลย คือโยนให้ อัลเฟรดทำไปเลย แล้วตัวเองอะออกมาทำหน้าที่แบทแมนทุกคืน ย้ำว่าทุกคืนและจริงจังหนักมาก ถึงขั้นที่กลางวันก็คือแบบ ฉันไม่ได้ใช้ชีวิตออกข้างนอกอะค่ะ ก็คือแบบ ก็แพ้แสงไฟใส่แว่นกันแดดไปเลยสิจ๊ะ ก็คืออย่างนั้นเลยจ้ะค่ะ ทุกคนเลยจ้ะค่ะ อะไรวะ เลยค่ะ ทุกคนมันคือขนาดนั้นเลยอะคือเป็นความแบทแมนที่จริงจังซีเรียสเวอร์ไปเลย แต่ก็ไม่ได้จริงจังถึงขั้นคนที่ไม่เคยดูแบทแมนมาก่อนจะดูไม่ได้ มันก็ยังดูได้แต่แค่เราต้องคิดตามหนังนิดนึงค่ะ ต้องคิดตามปมปริศนาที่riddler ทิ้งไว้ให้ หรือแม้กระทั่งการไขคดีที่เราจะพร้อมไขไปกับแบทแมนจริงๆ แบทแมนจะพาไปดูทุกซอกทุกมุมของคดี ตรงนั้นไม่มีอะไรนะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะ มันมี เฮ้ย มันมี clue มันมีแบบว่า เขาเรียกว่าอะชิ้นเศษขนมปังที่ทำให้เราค่อยๆประกอบมา มีจิ๊กซอว์ที่เราค่อยๆประกอบให้มันเป็นคำตอบมาเรื่อยๆเรื่อยๆ มันสนุกอย่างนี้แหละ ที่มันเป็นแบทแมนที่แบบ มันนำเสนอได้หลากหลาย คือจริงๆอ่ะแบทแมนมันจะไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าสายตลกอย่างเดียวหรือแบบสายรูปหล่อพ่อรวยเว้ยมีเงินก็เปย์เปย์เปย์อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้มันคือแบบการใช้เงินที่ถูกที่ถูกทาง ถูกที่ถูกทางจริงๆนะ แบบว่าใช้ทุ่มไปเลยจ้ะกับการแบบว่าสืบสวนไปเลยจ้ะใช้ทุ่มกับแบบพวกแบทโมบิลพวกเอ่อแบท Batcycle ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบ แกเอาจริงภาคเนี้ย gadget ก็คือดีไม่ไหวปังเวอร์ ฉันไม่ได้พูดเหนือเกินจริงเลยนะ สิ่งที่ฉันพูดเนี่ยตัวอย่างมีหมดแล้วนะทุกคนไม่ว่าจะเป็นชุดแบทที่แม่งบินออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย เออมันมีอยู่แล้วป่ะ แล้วมันก็จะมี gadget ที่เรารู้สึกแบบ มันมีอีนี่ด้วยเหรอวะอะไรเงี้ย มันจะมีอีเล็กอีน้อยนู่นนี่นั่น gadget เล็กๆน้อยๆของนางอะเต็มไปหมดเลย แล้วก็เราจะเห็นว่าแบทแมนยังมีความใจร้อนไม่ได้แบบว่าคิดอะไรเลยคือหุนหันพลันแล่นโคตรอะคือแบบว่าฉันอยากจะเอาตัวเข้าไปรับกระสุนแม่งทุกอย่างก็รับแม่งเลย ไม่ต้องสนใจว่าแม่งกลับมาจะมีรอยช้ำอะไรจะต้องกลับไปผ่าตัดไหมหรืออะไร ก็คืออี Batsuit ของเขาอะที่เขาปักเชื่อมเป็นเวลากว่าสองปีที่เอาออกมาใช้อะ ก็คือเลิศก็คือปัง กันกระสุนได้หมดถึงแม้ว่าจะแบบ มีแบบ stop ไปบ้างนิดนึงแต่ก็คือ เอาอะชนแม่งให้หมดเลยทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยแม่งแบบดิบเถื่อนขนาดนั้นอะคือโคตรชอบอะคำว่าแบบ I am vengeance แม่งไม่ได้ไกลเกินเอื้อมกับเวอร์ชันแบทแมนอันนี้เลยอะแบบ ไม่ไกลจริงๆเราขอไปในส่วนของการแสดงบ้างในส่วนของการแสดงไม่มีอะไรจะติเลย cast ทุกบทมาดีมากๆซึ่ง ตัวละครที่เราชอบแบบสูสีกันเลยก็คือ The Batman กับ Riddler The Batman เนี่ย robert pattinson ก็คือมีความปังความพอดีของการเป็นบรูซเวนที่ไม่ห่วงหล่อความ emo ใดๆคือแบบ มันจะเท่ไปไหนวะคือมันเป็นแบบ คุณชายที่ไม่ห่วงหล่อคืออย่างที่ผ่านมาเราจะเห็นบรูซเวนในขั้นของเพลย์บอยห่วงหล่อบ้างมีการแบบออกงานสังคมที่แบบฉันจะต้องเรียบหรูดูแพงที่สุดเพราะฉันคือ คุณหนูบรูซเวนนะคะก็คือเจ้าของ Wayne Enterprise ฉันก็รวยอ่ะก็เป็นเจ้าชายแห่งเกาะแทมมาทำไมก็รวยแต่อันนี้คือแบบไม่คือแบบ simple ง่ายๆถึงขั้นอัลเฟรดต้องแบบคุณหนูอันนี้หน่อยไหมให้สมกับเป็นคุณแบบคุณหนูตระกูลเวนสะเนาะให้มันสมนิดนึงก็คือนี่คือไม่ห่วงเลยบางทีผมแม่งกระเซิงออกมาแบบถอดหน้ากากแล้วยังเซิงๆยังมีความแบบตาดำๆ emo อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีอ่ะคือเราชอบอะไรอย่างงี้มากว่ามันดูมีความเป็นมนุษย์อ่ะเพราะว่าหลังจากแบบเสร็จจากภารกิจใครจะมามัวมานั่งลบตาเพื่อมานั่งดูข้อมูลก่อนวะมันไม่มีเว้ยมันก็คือแบบถอดหน้ากากแล้วก็ดูไปเลยผมมันจะยุ่งจะเปิงยังไงช่างมันเพราะฉันอยากไขคดีนี้ให้สำเร็จมันคืออันนี้เลยเว้ยมันคือแบบโคตรปังแล้วโรเบิร์ตแม่งสื่ออารมณ์ออกมาได้ดีมากไม่ว่าจะเป็นจังหวะของความแค้นจังหวะของความโศกเศร้าเสียใจกับปมของตัวเองที่ผ่านมาจังหวะของการที่แบบ จนอับจนหนทางไม่รู้จะทำยังไงจังหวะเศร้าอะไรเงี้ย robert pattinson คือเอาอยู่แม่งทุกอารมณ์ไปเลยอะเก่งมากๆอะมันเป็นอะไรที่แบบเออเราหลงไหลเขาในเวอร์ชั่นของบรูซเวนอันนี้จริงๆอะคือตอนแรกอะแบทแมนที่อยู่ในใจเราเลยที่แบบว่าขึ้นหิ้งก็คือคริสเตนเบลคือคริสเตนเบลก็คือถือคือว่าแบบว่า เป็นผู้ชายที่อยู่ภายใต้หน้ากากและที่มีริมฝีปากบาง มีกรามแบบกรามเหลี่ยมและคางตูดหน่อยๆที่แบบ perfect แล้วอะแต่ robert pattinson คือ perfect ที่สุด ความปากบาง ความแบบหนวดเคราที่ขึ้นแบบแบบเป็นตอตอโคตรหล่อ แล้วก็แบบว่าคางตูดเบาๆ ปากบางๆ แล้วแบบความอึดถึกทนในการเป็นแบทแมนคือแบบ ดี แล้วเป็นคนที่อยู่ใน Batsuit แล้วดูไม่อึดอัดอะอย่างบางคนมันยังรู้สึกดูอึดอัดอะดูแบบแม่งพูดไม่ได้ ดูอู้อี้ ดูแบบมันดูแบบ เออ มันดูอู้อี้อะแต่ robert pattinson คือเอาอยู่แล้วเรื่องนี้ถ้าใครอยากเห็น ชุด Batsuit เยอะๆ บอกเลยว่าเรื่องเนี้ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แม่ง Batsuit ทั้งเรื่อง พูดเลยว่าโคตรคุ้มตีตั๋วไปดูได้เลย คือแบบคุณจะมาเห็นบรูซเวนในร่างเพย์บอย no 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 ไม่ได้เยอะขนาดนั้นจ้า ก็คือ Batsuit ทั้งเรื่องไปเลย คือแบบเลิศดี คนต่อไปก็คือ riddler ซึ่งแสดงโดยพอลดาโนนะคะ ซึ่งเขา มีการฉายแสงกับบทนี้ได้เลิศมาก มันคือคนที่กระหายความแบบฉันเนี่ยฉลาดมาก อยากจะเผยว่าฉันเนี่ยเก่งที่สุดในโลก แบทแมนก็ยังตามฉันไม่ทันนะเธออะไรอย่างเงี้ย คือมันแบบมันเปิดเผยมาได้ดีมากในแง่ของความแบบ ความกระหายชื่อเสียงเรียงนามอะไรอย่างเงี้ย คือโคตรแบบโคตรดีอะทำไมเขาแสดงได้ดีขนาดนี้วะ คือแบบดิฉันนั่งถามตัวเองในใจว่าฉันพลาดการแสดงของเขาไปได้ยังไงจากเรื่องผ่านๆมาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมฉันไม่เคยรู้จักเขามาก่อน ทำไมฉันเพิ่งมารู้จักเขาเอาป่านนี้ นี่มันคือเพชรในตมชัดๆอะไรอย่างเงี้ย คือมันอย่างนั้นเลยเว้ย แล้วคือแบบนักแสดงต่อมาก็คือ Zoe ที่เล่น Catwoman ก็คือแบบ สวยไม่ไหว คือถ้าคุณเห็นแมวสวยๆเดินเยื้องย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็คือ Zoe คือ ฉันฟันธงให้เลยว่าเธอคือ Catwoman ที่แบบ perfect ที่สุด ก็คือเดินฉับฉับฉับแบบเธอความเซ็กซี่ทั้งหมดก็คือรวมอยู่ที่นาง ก็คือดีมาก คือออกมาทุกฉากก็คือสะกดสายตา ผู้หญิงอย่างบีบิวได้อยู่หมัดมากๆ คนบ้าอะไรแม่ง charming ขนาดนั้นวะ แบบมีเสน่ห์แรงมากเลยอะ แต่นักแสดงทุกคนก็ไม่ได้ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าใครนะ โดยเฉพาะ Colin Farrell ที่รับบทเป็นเพนกวิน ก็คือแย่งซีนไปเลย เวลาออกมาก็คือแบบทุกซีนก็คือเอาอยู่ เอาจริงๆป่ะ ถ้าไม่รู้ว่าเป็น Colin Farrell เล่นก็ไม่รู้เลย เพราะ makeup ก็คือดีมาก ได้ข่าวมาว่านะคะ เขาใช้เวลากว่า สาม ชั่วโมงในการที่จะ makeup เป็นเพนกวินพุงพุยเดินตุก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 อย่างเงี้ย คือแบบ มันดีอะ แล้วมันไม่ได้ตลกเหมือนภาคก่อนๆที่ผ่านมาด้วยนะ ภาคก่อนๆที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าเป็นแบบเพนกวินซีดๆแบบทุเรศทุเรศแบบ แม่งแบบดูแม่งไม่น่าคบอะ แล้วอาศัยอยู่ใต้น้ำคุดคู้อะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่อันเนี้ยก็คือเป็นเพนกวินที่อยู่ในคลับเว้ย ซึ่งมันเป็นคลับที่แม่งแบบ รวมผู้แบบอิทธิพลด้านมืดอยู่ในนั้นนะแล้วแม่งอย่างเท่อะแม่งเป็นแบบเพนกวินที่เท่มากไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบเฮ้ยเรื่องนี้แบบ เฮ้ยแกจริงๆเราเราเป็นติ่งแบทแมนที่เรากรี๊ดทุกอย่างที่มันออกมาเว้ยคือถึงแม้มันจะเต็มไปด้วยความอวยอะแต่แกไปดูเหอะเรื่องนี้มันคือเต็มไปด้วยคุณภาพจริงๆทั้งการถ่ายทำทั้งการ cut scene ที่ถ่ายแต่กลางคืนเพื่อให้เห็นถึงความสมจริงว่าแบทแมนออกมาทำงานจริงๆนะเว้ยทำงานกลางสายฝนทำงานตอนกลางคืนกลางวันก็ทำบ้างแต่เน้นกลางคืนไปเลยให้เห็นถึงความสกปรกโสมมของก็อตแทมให้เห็นถึงความโกรธแค้นของแบทแมนอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่การถ่ายทำฉากแอคชั่นที่ถึงขั้นปิดถนนถ่ายไปเลยจ้ะแม่อีฉากที่ไล่ล่าเพนกวินก็คือปิดถนนนะคะแม่ก็คือแบบปังไม่ไหวไม่รู้จะพูดยังไงแล้วแต่ชมมาขนาดนี้ข้อเสียมีนะยูไม่ใช่มันไม่มีข้อเสียคือแม่งยาวมากเอาจริงๆปะ สองชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีไม่จำเป็นต้องใช้เวลาเล่าเรื่องนานขนาดนั้นก็ได้ซึ่งถามว่าเวลาขนาดนี้เคยมีคนเล่ามาก่อนไหมในในแบทแมนก็มีไง christopher nolan แม่งใช้คุ้มมากแต่ในบางจังหวะของเอ่อ Matt Reeves เนี่ยสองชั่วโมงห้าสิบแปดนาทีมันมีบางจังหวะที่สามารถกระชับย่นย่อเข้ามาได้มันไม่จำเป็นจะต้องไปเออระเหยลอยชายกว่าฉากแอคชั่นจะมาก็ปาไปจะเกือบชั่วโมงอยู่แล้วกว่าความมันมันแม่งจะแบบเข้ามาให้ดูความแบบเออเนี่ยสิวะแบบฮีโร่มันต้องมีปะทะบ้างไม่ใช่เดินไปตามสืบทุกๆทุกๆอะไรอย่างเงี้ยคือกว่าจะมาถึงขนาดนั้นนะก็เล่นเอาเกือบชั่วโมงเหมือนกันมันก็ทำให้เรามีความแบบเหนื่อยล้ากับการดูบ้างแต่ จะบอกว่ามันไม่ดีไหมก็ไม่ขนาดนั้นไงคือเรารู้สึกว่ามันยาวขนาดเนี้ยแล้วถ้ามันบังเอิญตัดตรงไหนออกไปมันก็จะทำให้เราแบบค่อนข้างไม่อินกับในแต่ละเคสในแต่ละคดีปมปัญหาที่เขาไปไขไงมันก็จะทำให้เราไม่เห็นถึงความเก่งกาจของ riddler หรือจะไม่เห็นจะไม่ได้เห็นถึงความเก่งกาจในการสืบคดีของแบทแมนหรือการไขปริศนาต่างๆอันนี้เราก็เข้าใจแต่ว่าสั้นกว่านี้ได้ไหมเราว่าสั้นได้หรือแม้ว่าจะไปเน้นอะไรที่มันมากกว่านี้เราว่ามันก็ทำได้แต่ว่า บีบิวก็ไม่อาจสามารถบอกได้เหมือนกันว่าไปเน้นตรงไหนเพิ่มมากขึ้นหรืออะไรเพิ่มมากขึ้นได้เพราะแบบไม่ได้เป็นคนมีประสบการณ์การถ่ายทำหรือแบบหรือดูหนังมามากมายขนาดนั้นเราก็ดูตามที่หนังมันเข้าอ่ะไม่เป็นคนดูหนังเยอะก็เลยไม่รู้ว่าจะแบบให้ตัดตรงไหนหรือให้เพิ่มตรงไหนแต่เรารู้สึกได้ว่ามันสั้นได้มากกว่านี้จริงๆและอีกอย่างหนึ่งที่แบบรู้สึกไม่ไม่โอเคก็คือแสงไฟในเรื่องคือเราเข้าใจเว้ยความเป็นฟิล์มนัวมันจะมืดมันจะอึมครึมอะไรเงี้ยแต่บางช็อตอะแม่งอารมณ์แบบ Star Wars มาเลยอะที่แบบว่าแสงวึ้งวังวึ้งวังแล้วคือแสงบางทีไฟฉายสาดมานี่ก็คือตาหยีอยู่อย่างนี้แล้วคือแบบสู้แสงไม่ไหวเพราะหนังมันมืดแล้วพอจังหวะสว่างมาก็คือแบบ อยากใส่แว่นกันแดดดูหนังเหมือนที่แบทแมนใส่ตอนกลางวันเลยอะจริงๆ คืออยากจะเป็นทรงนั้นเลยนะ ก็อันเนี้ยคือข้อเสียที่รู้สึกว่า เป็นสองอย่างสำหรับรีวิวที่เห็นได้ชัดตอนนั้นไม่รู้จะติอะไรมันดีไปหมดเลยอะแม่จริงๆ ไปดูเหอะมันสนุกมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ที่เราชอบก็คือ ธีมเพลง ตึงตึง ตึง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 คือแล้วแบบเวลาที่บรูซเวนหรือแบทแมนปรากฏตัวออกมาแล้วมันแบบ ไม่ไหว เท่ไม่ไหว เพลงก็คืออลังไม่ไหวแล้วคือแบบส่งตัวละครทุกอย่างเลยอะเธอไม่แปลกใจที่ robert pattinson บอกว่าหนึ่งในการที่ทำให้เขากลายเป็นแบทแมนที่ดีที่สุดของ Matt Reeves ก็คือเพลงที่ทำขึ้นมานั่นเองนะคะ ก็ไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหานั้นเลยก็คือใช่เต็มประตูจริงๆค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลคะแนนที่บีบิวจะให้ก็คือคือ ไม่มีความเป็นกลาง เก้าเต็มสิบจะได้ค่ะ เย้ ขอไหว้ล่ะ ขอเรื่องนี้เลย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องเดียวที่ฉันให้คะแนนแบบไม่เป็นธรรมมากที่สุด คือแกเอาจริงว่ากว่าสิบกว่าปีมาแล้วกว่าฉันจะได้ดูหนังเดี่ยวแบทแมนที่แบบว่ามันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาจริงๆอ่ะ มันมันนานมากเว้ย และนี่คือรอบสื่อครั้งแรกที่เราไปดู และนี่คือความ hype ครั้งแรกที่เราตามเก็บมาเรื่อยๆอ่ะ เออเราแบบ มันต้องให้จริงๆเว้ย ถึงแม้ว่าข้อเสียจะมีอยู่บ้าง ทั้งเล่ายาวไปหรือแม้แต่แสงไฟจะสาดตาใส่ตาฉัน แต่ ใดๆก็คือจริงๆมันคุ้มค่าต่อการตีตั๋วเข้าไปดูมากเว้ย และยิ่งวันเนี้ยบีบิวได้เข้าไปดูในโรง ไอแม็กซ์ ทุกอย่างมันเต็มตามากๆ แล้วการถ่ายทำของเขาอะบีบิวลืมพูดไปอีกอย่างนึง มันใช้เลนส์ที่ เออเขาเรียกอะไรเลนส์นัวๆหน่อย ก็คือเป็นการโฟกัสให้เห็นเฉพาะใบหน้าของนักแสดง ให้นักแสดงได้สื่ออารมณ์ ได้สื่อความเป็น emotional ในแบบความที่ตัวละครนั้นมันคิดอะไรอยู่ มันรู้สึกอะไรอยู่ เขาจะเน้นไปแบบเนี่ย ซีนเท่านี้เลยทุกคน เราจะเห็นแบบตัวละครที่อยู่หน้าเท่านี้เยอะมากๆ มันเยอะมากๆจริงๆ แล้วมันทำให้เห็นว่า เฮ้ยนักแสดงแต่ละคนนะเขาถ่ายทอดอารมณ์ของตัวละครในแต่ละฉากแต่ละซีนในห้วงอารมณ์นั้นน่ะได้ดีมากๆเว้ย แล้วมันแบบมันทำให้คนดูอย่างเราอินหนักมากถึงขั้นบีบิวร้องไห้ ในฉากของอัลเฟรดและบรูซเวนเอาแค่นี้เลย ฉันมีซีนที่ทำให้ฉันร้องไห้ มันนั่นคือทำให้บีบิวพุ่งทะยานให้เขาเป็นเก้าเต็มสิบไปเลยจริงๆ แล้วมันทำให้แบทแมนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นแสงแห่งความหวังของกอตแทมอ่ะ มันเป็นไปได้ตามนั้น แล้วซีนนั้นเป็นซีนที่บีบิวรักที่สุดในเรื่องของ The Batman ก็ว่าได้ พูดเลยตรงนี้ เนี่ยที่พูดออกมาสิบกว่านาทีอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยคือใจความสำคัญที่เราอยากจะสื่อเว้ยว่าเขาคือความหวังแห่งกอตแทมจริงๆ แล้ว Matt Reeves และ robert pattinson ทำได้ค่ะ Facebook เด้งมาแล้วนะคะ แสดงว่าดึกมากแล้ว <laughs> ยังไงบีบิวก็ต้องขอจบการรีวิว The Batman เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยชอบหรือไม่ชอบหรือมีความคิดเห็นเหมือนหรือแตกต่างกับบีบิวอย่างไร สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะ และเราจะไปเจอกันอีกครั้งหนึ่งในงานของ Batman Fan Meet นะคะ ที่บีบิวเนี่ยได้รีเน็ตตลอดเวลาเพื่อการจองตั๋วจะไปดูกับแฟนๆ Batman ในโรงภาพยนตร์อีกหนึ่งครั้งนะคะ กับโรง Embassy นั่นเองนะคะ ในรอบทุ่มหนึ่ง ถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว แล้วจะไปดูพร้อมกันกับบีบิวเจอกันก็สามารถทักกันได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ไปติดตามบีบิวกันให้ครบทุกช่องทางค่ะ พิมพ์คำว่า A Q U A B B I E W ค่ะ มีทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะคะ ส่วน IG เป็น IG ส่วนตัวค่ะ พิมพ์คำว่าวลิศลาบีบิวนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อและลิงก์ไว้ให้ตามด้านล่างไปกด subscribe ไปติดตาม ไปกดกระดิ่งกันได้ทุกช่องทางค่ะ รับรองว่าเจอกันบ่อยๆแน่นอนนะคะ ก็ยังไงขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เอาตรงๆนะ ที่ไม่ reaction ตัวอย่างทั้งหมดอะอยากจะไปเห็นความว้าวทุกอย่างในโรง ก็เลยไม่มีการ reaction ต่อจากตัวอย่างแรกมาเลย ก็นี่คือคำสารภาพของเรานะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ